อีหยังหลงอีหยังเอาไปหลงเอาไปเอาไปทันบ่ทันบ่ทันบ่หลงโอ้มากินหมากกระทกลกพี่น้องแต่ยังว่ามาแต่เช้าแต่ว่าหลงนอนเฝ้าอยู่บนไหนก็บ่เห็นบ่เห็นบ่หลงเห็นบ่บ่ทันมันดอกคันเขาในป่าเหรอ <laughs> ว่าขึ้นต้นไม้พร้อมวะ <laughs> ไอ้หลงหมาพันเอ้ามื้อที่เท่าใดแล้วบุนี่พี่น้องจำบ่ได้เลยนับบ่ได้ในการมายามอันนี้หลังบ้านนี่ล่ะครับพี่น้องหากินจ่อๆแต่ว่าบ่ได้จักเที่ยเด้หั่นเบิ่งทางย่างติล่ะครับพี่น้องคลองออดหลอดคลองใหม่ๆทางด่วนมันพี่น้องเห็นบ่ครับใส่บ่เป็นซื่อๆดอกพี่น้องนี่ใส่ไว้หม้องนี้นี่เป็นหลุมเหยื่อเบิ่งติล่ะขนาดสูตรมาฮอดปานนี้มันยังบ่ลั่นบัดลั่นใส่มือเจ้าของนั่นนะคือลั่นเป็นโอ้ยเนาะยังบ่แลงเอาเขามาให้อีก <laughs> เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ <sighs> ก็สิได้เลี้ยงอยู่นี่แล้วเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องพี่กลับอยู่พี่มันยังบ่ลั่นอยู่โอ้ยเนาะแต่หลังนี้มันสูดเข้ามาเดี๋ยวแรงเอามาให้อีกแรงเอาเหยื่อมาให้อีกเด้อ <laughs> โอ้โหเบิ่งห้อยขุดกินพี่น้องแล้วก็ห้อยยับอันนี้ยับออกเออโอเคเก่งครับเก็บกินอย่างสบายใจได้ไม่ต้องห่วงเสียมาให้อีกดอกมืออื่นเป็นทุกอันพี่น้องเบิ่งหลังนี้หลังนี้มันใหญ่ทิ่มพี่มันจะเอาดึงเขาหูมันกับบลันเดียนนี่เว้ยเนาะเก็บบ่เป็นโอ้ยอับอายขายหน้าประชาชนเด้ลงบ่เนาะคลิปนี้เนาะมือที่เท่าใดจำบ่ได้แล้วเด้อครับมือแรกข้าวสาร เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาแต่งใหม่ครับผมมื้อนี้เบิดกำลังใจละไปพี่น้อง มันแต่งใหม่มันมื้อแลงเอาอยู่นี่ละได้บ่เอาบ่วงมานำพร้อมเอา หมาขุดแล้วมันมาขุดซ้ำอีกนะพี่น้องเบิ่งเด้อ งูมันเออ มันหมามันขุดคันแท้ ก็ต้องกำจัดออกให้เพิ่น <laughs> กำจัดอยู่นี่ วัวหลายมือเหรอ